เอ่ม ว้าว
เขาไม่เห็นเพลงนี้ว่ะ
มึงเล่น Free Fire อยู่ใช่ไหมเมื่อกี้ รายการยูทูบ อืม โอ้ my god
นะก็เจออะไรมันๆนะ
เฮ้ยอะไรอะไรวะ
เออเอาเองเองลองเอาอันนี้ พันร้อนมีฝน
เฮ้ยเอาเอาเอา
งั้นเองเดี๋ยวเขาเอาอะไรให้ดู
ที่อะไรวะ
นี่คนเด็กคนนี้จะร้องเพลง
อันนี้อ่ะ
<laughs> ร้องเพลงนี้แหละร้องเพลงเมื่อกี้
มึงตายแน่นอน
โอ้โห ตั้งไว้ไม่ได้จะไปจะ
ต่อไป นี่ว่าเป็นไงบ้าง
มีมีคนจะมีเด็กมีเด็กเรียนกันจะร้องเพลงดื้อ มัน ไม่ได้ยินว่ะ อ๋อได้มาอยู่ โอ้โหยังไม่พูดเลย ไม่พอเลยเมื่อไหร่มึงจะลองมาไอ้หน้า ไม่ เขาลามคนที่อ๋อนี่ไงมันร้องแล้ว
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe
เร็ว